ในคลิปนี้นำมาชวนทานกาแฟสดกันค่ะ กาแฟสดเราอย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะ เขาจะมีรสชาติที่ขมขมมากๆ ขมมากๆ แต่ความขมของกาแฟสดนะคะสำหรับนำนะสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีเลยแล้วนำชอบเขาก็คือเขาไม่มีน้ำตาลแน่นอน เขาไม่หวานแน่นอน แล้วก็เขาเนี่ยจะทำให้นำมาสดชื่นมากๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะมีคาเฟอีนจากเขาก็ได้เนาะทำให้นำสดชื่นมากๆในตอนเช้าๆนำจะชอบทานในช่วงเช้าๆมากเลยนะคะ เวลาชงเนี่ยนำก็จะมีเครื่องบดของนำอยู่แล้ว นะเครื่องบดนำก็จะบดในความละเอียดที่ระดับหนึ่งนะคะ เรามาชงกาแฟสดทานการกาแฟสดเนี่ยทำทานไม่ยากเลย แค่มีเครื่องบดแค่มีเครื่องชงกาแฟเราก็จะสามารถทำกาแฟอร่อยๆที่บ้านทานได้เลยนะคะ เจ้าปริมาณกาแฟที่นำใช้เนี่ยประมาณถ้วยหนึ่งของนำเนี่ยประมาณสองช็อตนะคะสองช็อตเลยค่ะแบบหนึ่งนำจะมีถ้วยที่เป็นช็อตในแบบนี้นะคะ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นำจะใช้ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่จะประมาณสองช็อตนำชอบทานในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็นำจะ กดอัด จำเจ้ากาแฟเขาเนี่ยค่อนข้างจะลงไป เยอะลึกเนาะ ก็ค่อนข้างจะลำบากเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เพราะว่าติดกาแฟสดมากๆ อยากทานกาแฟบางทีเนี่ยน้ำก็จะต้องมีอีกเครื่องนึงนะคะ เป็นสำหรับที่ใส่เป็นกาแฟแคปซูลนะคะ เตรียมไปเป็นแคปซูลเอาไปทาน เพราะว่าไม่สามารถที่จะแบกเจ้าเครื่องนี้ไปได้ เจ้าเครื่องนี้เขาดีมากๆเลยค่ะ ใช้งานมาหลายปีมากแล้วนะคะ อ่าสูตรลับนิดนึงในตัว ผงกาแฟที่นำบดเนี่ย นำจะใส่ ชาลงไปหน่อยนึงนะคะ นำจะใส่ชาแบบนี้ค่ะ ชาพอดีน้อง private class เนี่ยนำให้มานะคะ จะเป็นชาแบบ จะเป็นชาแบบ เป็นปริมาณผงๆแบบนี้นิดนึงนะคะ เป็นเป็นค่อนข้างจะผงแบบนี้นำจะใส่ชาแบบนี้นะคะ ลงไปในตัวเม็ดกาแฟที่นำบดนะ ตัวเม็ดกาแฟเนี่ยก็แล้วแต่ยี่ห้อว่าช่วงนี้ใช้ยี่ห้ออะไร จะซื้อเป็นจะซื้อเป็นถุงแพ็คที่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็มาหนีบเอา เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะใช้ประมาณถุงเนี่ยประมาณอยู่ประมาณสองวีคหรือสองวีคหรือสามวีคนะคะ เป็นอย่างมาก เขาจะเป็นตัวเม็ด เม็ดอารมณ์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนำเปิดให้ดูเลย นะคะ นี่อารมณ์แบบนี้นะคะ อารมณ์แบบนี้ค่ะ นี่ตัวเม็ดเขา อันนี้จะเป็นเม็ดของกาแฟนะคะ ก็แล้วแต่ยี่ห้อ ส่วนใหญ่จะซื้อไปซ้ำยี่ห้อกัน ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในตัวเครื่องบดเนี่ยจะใส่เม็ดกาแฟอันนี้ แล้วก็จะใส่ชาเจ้าชาลงไปนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็น ผงแบบนี้รวมกันที่มีทั้งชาและกาแฟ หอมอร่อยค่ะ เวลาทานเนี่ยส่วนใหญ่บางทีนำจะทานเช้านำก็จะกิน เอ่อหนึ่งแก้วนะคะ บางวันก็สายหนึ่งแก้ว แล้วก็ ตอนเย็นนะคะ บางทีเย็นก็ทานอีกหนึ่งแก้ว บางทีอาจจะกินกลางคืนด้วยก็มีนะคะ เพราะว่าตอนนี้บางทีเขาก็ไม่ได้มีผลกับการนอนหลับหรือนอนไม่หลับของนำแล้ว เป็นอะไรที่อร่อยมากๆค่ะ กาแฟนำเป็นคนที่ชอบกาแฟมาก สามารถทานกาแฟจิบได้นิดๆแล้วก็ฝึกโยคะไปเรื่อยๆได้นะคะ จะบอกว่ากาแฟสดเนี่ยจริงๆกาแฟไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายเลย แต่ว่าสิ่งที่มีผลเสียกับร่างกายอย่างที่คุณหมอหลายๆท่านพูดนะคะ สิ่งที่มีผลเสียกับร่างกายคือเครื่องเคียงของกาแฟ เครื่องเคียงของกาแฟคืออะไร ก็เจ้าน้ำตาลเจ้า ครีมเทียมเจ้า Coffee Mate ต่างๆนะคะ คือเพราะฉะนั้นน้ำก็จะตัดปัญหาในส่วนเครื่องเคียงของกาแฟไป น้ำก็จะกินแต่เจ้ากาแฟสดอย่างเดียว ตอนนี้ก็รอเครื่องเขาสตาร์ทเป็นสีเขียวขึ้นมาก่อนนะคะ ถึงนั่นถึงจะหมายถึงว่าทำงานได้นะคะ เจ้านี้ก็จะมีแรงดันน้ำที่ระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่ ก็กินประมาณนี้ค่ะ กินให้ได้รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันได้ทำอะไรเองที่บ้านเนี่ยจะต้องมีเจ้าสองเครื่องนี้พกตลอดนะคะ อันนี้ก็สีเขียวแล้วมา เราก็อันนี้เป็นกาแฟที่นำบดอัดไว้แล้ว มาชงกาแฟทานกันค่ะ มาชวนทานกาแฟสดกัน กาแฟสดนะคะ วันนี้เผอิญได้ฟังคุณหมอพูดนะคะ คุณหมอก็ พูดถึงความขม ความขมของกาแฟ สิ่งที่ขมนะคะ สิ่งที่ขมคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตับนะคะ ตับเนี่ยเป็นเสมือนอวัยวะชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย แล้วก็แข็งแรงทนทาน เกิดใหม่ได้ เก็บสารพิษให้เราได้เยอะมาก เป็นคือตับคือเรื่องสำคัญของชีวิตมาก นำจำได้ว่าในครั้งหนึ่งที่นำมาเคยปวดท้องแล้วนำไปหาคุณหมอ หมอจับตรงนี้ของนำว่านำมาตับโตไหม มีอะไร มีปัญหา มีโรคอะไรไหม ปรากฏว่าไม่มีอะไร ทำให้นำตอนนั้นนำก็เริ่ม เฮ้ย เราตับคืออะไร มันเป็นยังไง ทำไมหมอต้องแบบเวลาเราปวดท้องหมอถึงต้องมาจับตรงนั้นตรงนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับตับ ก็ถึงก็จะเริ่มศึกษาเขามาเรื่อยๆ ปรากฏว่าเขาเนี่ยทำงานเก็บสารพิษต่างๆให้เราดีมาก แล้วสิ่งที่ตับต้องการจากเรานะคะ คือความขม ความขมเป็นประโยชน์สำหรับตับมาก ถ้ารักเขานะคะ ก็คือคุณหมอก็บอกว่าให้ทาน หาสิ่งที่มันขมๆจากธรรมชาติ หนึ่งในสิ่งที่ขมจากธรรมชาติคุณหมอบอกว่าเขาคือกาแฟสดจริงๆก็มีขมแบบอื่นนะคะ เช่นมะระอะไรอย่างเงี้ยก็ขมใช่ไหมคะ แต่นำพอขมจากธรรมชาติพอคุณหมอพูดว่ากาแฟนำก็ปรี๊ดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยฉันมาถูกทางแล้วฉันดีจริงๆ น้ำทานในปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ เจ้าแก้วนี้น้ำก็ได้มาจากน้องไพรเวทตุรชาวตุรกีของน้ำเขาก็ให้เป็นแก้วมาเป็นน่ารักอะค่ะคือทุกสิ่งอย่างนี้น่ารักมากน้ำกินประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ จริงๆคนอื่นเขาอาจจะกินกันในปริมาณที่น้อยเนาะ แต่นำอ่ะกินกาแฟสดของนำประมาณนี้ จริงแก้วอ่ะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตธรรมดานะคะ นำด้วยความที่นำกินเยอะและนำทานน้ำเยอะแบบนี้เลยค่ะ ก็ ทานในปริมาณแบบนี้ของใน คือแทบจะทุกๆเช้ากลางวันเย็นนะคะทานแบบนี้ค่ะแล้วเราทำเองแล้วพอน้ำอันนี้จะเป็นน้ำที่หนึ่งของกาแฟสดพอน้ำที่สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยก็จะกรองออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาทำเจ้าคีเฟอร์ค่ะทำเจ้าคีเฟอร์ด้วยกาแฟสดที่เป็นน้ำกาแฟที่เป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำแบบเข้มข้นแบบนี้แล้วเขาจะเจือจางลงมาหน่อยคีเฟอร์ที่ทุกคนนะคะได้เคยทานทานกันเนี่ยก็คือมาจากเจ้ากาแฟสดน้ำที่เป็นไม่ใช่น้ำแร่เข้มๆเป็นน้ำที่ ใสออกไปใสออกไปใสออกไปเรื่อยๆจากแก้วนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่ เราสามารถเอาเจ้าน้ำกาแฟเนี่ยเอาเจ้ากากกาแฟเนี่ยไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะกาแฟสำหรับนำเขาคือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับนำมากๆมีคุณค่ามากๆเราต้องคุยกันเจอกันทุกเช้าเราต้องแบบมีจิบอะไรกันนิดหน่อยตอนเช้าของการทานกาแฟนะคะแล้วก็นี่ระหว่างนั้นนำก็ได้แก้วนี้มาแล้วนำไปทานกาแฟสดก่อนนะคะอันนี้เป็นคลิปพูดถึงการทำกาแฟสดการกินกาแฟสดแล้วก็ประโยชน์ของกาแฟสดค่ะแล้วพบกันในคลิปดีๆคลิปความรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพมากมายนำจะพยายาม เก็บความรู้แบ่งปันข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพเรื่อยๆนะคะเราจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกันเพื่อสร้างคุณค่าในตัวเองสร้างประโยชน์จากความเป็นตัวเราความมีสุขภาพดีของเราเพื่อส่งต่อเรื่องดีๆให้กับคนอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะคะพบกันเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ